รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสี่ห้า ค่ะ เก้าเก้าสี่ห้า คุณพี่ย่ามปากเปียไซส์ย่อ ฐานกระเป๋าค่ะ เก้าเก้าสี่ห้า ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ความหนา ห้า นิ้วครึ่ง สำหรับรุ่นนี้ค่ะมีสายให้สองเส้นนะคะ สายมีสองเส้น มีตำแหน่งเกี่ยวสายให้เราเรียบร้อยนะคะ หน้ากว้างของสายสะพายเข้าไหล่ตัวนี้คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เพราะฉะนั้น support บ่าและไหล่ได้เป็นอย่างดี ด้านหลังค่ะ มีอีกหนึ่งช่องซิปกว้างๆ ใหญ่ๆเลยค่ะ รหัส เก้าเก้าสี่ห้า นะคะ รุ่นนี้ราคาป้ายเต็ม สี่พันสองร้อย ราคา ซี เอฟ คือ สองเจ็ดเก้าศูนย์ คุณพี่ ฐานกระเป๋าทุบให้ดูว่าไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอน ตัวนี้คือเสริมแข็งไว้ให้ ช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่เปิดมาอุปกรณ์มีให้คือสายสะพาย cross body นะคะ หนึ่งเส้น ช่องใช้งานช่องแรกค่ะ เป็นงาน pocket ใหญ่นะคะ อันนี้คือ pocket ยาวไปเลย ซิปพนังกลางค่ะ แล้วก็ซิปหลังอีกหนึ่งเส้น ซิปตัวนี้จะเป็นถุงกั้นตรงกลางนะคะ เนื่องจากฐานกระเป๋าเนี่ยหนา ห้า นิ้วครึ่ง เวลาที่คุณพี่ใส่ iPad นะคะ หรือของใช้อื่นๆเนี่ยตัว iPad จะได้แบบไม่ล้มไม่ล้มไปบังช่องใช้งานที่อยู่ด้านหน้ารหัสของเขาคือ เก้าเก้าสี่ห้า นะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รหัส เก้าเก้าสี่ห้า ค่ะ สีพร้อมส่งค่ะ สีที่กัญญา present อยู่คือสีทะเล คุณพี่ สีทะเลตัวนี้คือเป็นหนึ่งในสีโทนสุภาพเนาะ รอบนี้มีสีโทนสุภาพให้เลือกหลายสีเลย สีที่สองค่ะคุณพี่ สีดำค่ะ สีดำตามด้วยค่ะ สีกากีค่ะ คุณพี่ สีกากี ถัดไปค่ะ สีมอคค่าค่ะ มอคค่านะคะ ตามด้วยสีบอสตันค่ะ ถัดไปค่ะ สีม่วงค่ะ สีมิลาโน ทำให้แบบเอ่อการแต่งตัวของคุณพี่มีสีสันมากขึ้นนะคะ สดใสขึ้นทันที สีถัดไปค่ะ เขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์ และสีสุดท้ายแดงค่ะคุณพี่